เสียงปรบมือหน่อยจ้า
แถวบ้านเรียกว่าโคตรเหนื่อยค่ะ
ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปินด้านเวที
ฉันเหนื่อยแทน น้ำเพชรหายใจทางปากแล้วค่ะทุกคน
นางเอกผู้นำทีมงานน้ำเพชรนางเอกล่าน้องปอยลูกท่าเรือและน้องโซดา
เขาไม่ได้เรียกน้ำเพชรแล้วเขาเรียกเบลลี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
โอ้ย
คุณเตี้ยม
ไปค่ะ
และคุณหน่อย ไกรทองครอบครัว พี่น้องชาวปากน้ำปานอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบและบรรดาแฟนคลับของทีมงานศรรามเพชรทุกท่าน
ขอบคุณนะคะให้นั่ง ไปค่ะ
ขอบคุณ
ฮีดูฮีดูลาฮีดูลาฮีดูลา
ความรัก ขอบพระคุณความศรัทธา ขอบพระคุณความเมตตาที่มีต่อ
หายใจทางปากหายใจทางปาก
ทีมงานลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ดสาขาส่งเสริมศิลปะ
สวัสดีค่ะ ฮีดูลาลาลาฮีดูลาฮีดูลาฮีดู
วัฒนธรรมดีเด่น ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานของศรรามน้ำเพชร
มันดูละมันดูละมันดูละให้ดูละ
ลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ
รอออกแขกก่อนไหมล่ะ
ยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเก
มีค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไลฟ์เพราะว่า
และคณะเจ้าภาพใจรัก
อ่าถ้า
เดี๋ยวรอออกแขกก่อนก็ได้
ทั่วประเทศ
เพราะว่าตอนตอนตอนที่น้องเต้นโชว์จะไม่มีไลฟ์นะคะ
เกิดเป็นคน ควรมีค่า อยากก้าวหน้า อย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณ บัดนี้
เห็นใจฉันหน่อยนะอันหนึ่งนะทุกคน อึ๊บ โอ้นะจ๊ะอึ๊บ
แล้วแม่ละถืออะไรอยู่แล้วเหมือนมีใครอยู่บางพี่แม่ปัดไปก็ใช่ไหมหันมาดูไอ้เหี้ยแห่เพราะ ปัดเสื้อมันเหมือนหลบหน่อยอย่างเงี้ย
นดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการ
คนดูสองพันห้า
หน้าหัวชมก็สวยนะ
กวี
ไม่ใช่เขาเรียกเบลลี่
คนดีศรีอยุธยา
ทั้งไลฟ์เลยเนี่ยเบลลี่ลูกเบลลี่
ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ
ไม่
วีรบุรุษและวีรสตรีไทย
โห ขาไม่ไหวแล้วเดินไม่ได้
และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของกองทัพขุนพลลิเก
อ่ะทุกคน
ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
อ่ะ
พระเอกเด่น แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ย
มนรักอเนกลาภ
อุ้ยขาขา แกขาชาไปหมดเลยอ่ะเป็นไรปะวะ
และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย พวงแก้วลูกท่าเรือ
ขาโอ้ย โอ้ย ขาไม่ไหวแล้วขามันหนักมากเลยอ่ะ
พ่อผู้ให้
อุ้ยแกขามันแบบมันชาไปหมดเหมือนมันไม่
ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ
เหมือนขา
ครูผู้เมตตา
เหมือนคนจะเป็นอัมพาตเลยอ่ะ
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
โอ้ย
กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
พี่ไอ้ขาเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะ
ทีมงานศรรามน้ำเพชร
อุ้ยเอียน่ากลัวว่ะ
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่าน
ขาล้ามากเลยอะ
ได้มี
เฮ้ยบอยค่ะ
คือเอาตรงๆไหม
ความสุขกับผลงานการแสดง
เหมือนคนจะเป็นอัมพาตเลยอ่ะ
คือตอนตอน
ด้านหน้าเวที
คือตอนเต้นอะไม่เท่าไหร่แต่พอแบบมันเต้นเสร็จแล้วอะมันรู้สึกว่าแบบเนี่ย
กระทั่งถึงการณ วันนี้ ขอ
ตอนหมุนรอบสุดท้ายอะคือสุดๆแล้วอะหันหน้าอย่างเงี้ย
ความ จากท่านผู้ชมทุกท่าน
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วหมุนอย่างเดียวเลย
รู้ยังเวลาพี่เต้นกับแบงค์เหนื่อยมาก
จากนักเจ้าภาพทุกๆสถานที่
หนูหมุนอย่างเดียวเลยอะหนูคิดอะไรท่าอะไรไม่ออกหนูก็หมุน
จงมีต่อทีมงาน
หมุนเร็วๆ
ถึงท่าสุดท้าย
ศรรามน้ำ
ไว้ก่อนให้คนงง
ถึงท่าสุดท้ายจะบอกว่าท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้วทุกคน
เพชร ตลอด
หนูหมุนแบบ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
หมุนไว้ก่อนอะนึกอะไรไม่ออกก็หมุน
พี่ไอ้ขาเหมือนคนเหมือนคนจะเป็นอัมพฤกษ์เลยอ่ะ ใช่ปะวะแป๊บนึงขามันไม่มีแรงอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ เจ้าภาพตบรางวัลปะ ขอขอรางวัลเท่าหนังเท่าหนังได้ปะ เท่านั้นเท่าหนังจ๋า
พ่อจากไกลแต่ใจ พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสอง
โอ้ยขาไม่มีแรงเลยว่ะ เหมือนคน
ตลอดกาล
เหมือน
ดูหลานหลาน
ต้องไปยืนเอาแขกอีกเหรอ
ให้พ้นจากทุกภัย
อุ้ยเหมือนขาแบบว่าเหมือน
จำคำสอนที่พ่อนั้นเคยกล่าว
เหมือนแบบจะเหมือนจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้นได้ทำไว้
โอ้ย
รักอาชีพรักหน้าที่
ไม่ได้วอร์มด้วย
อย่าหนีไกล
ต้องอย่างเงี้ย
พ่อจะขอ อยู่ในใจ
โอ้ยพิมพ์
ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
พองานนี้งานเดียวที่ช่วยพี่หน่อย เต้นทีนวดทีก็ไม่ไหวมั้ง
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล
พักอ่ะ
พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
สวัสดีค่ะ
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง
เดี๋ยวไปรีบไปเอาแขกก่อนนะคะ
ดวงใจหาย
อุ้ยห้าร้อยยี่สิบห้าพวงเลยเหรอ
เที่ยวเต้นกินรำกินจนสิ้นกาย
พี่บีเอาสีน้ำตาลไว้เกี่ยวนะ
เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย
พี่นุ๊กฝาก
ยอดดวงใจของพระเอกวงอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาประดิษฐ์
แต่น้องเพชรออกแขกก่อนนะ
สวัสดีจ้าโห
พระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มต้นคู่
ทำไมคนของหัวหน้าเยอะจังแฟนคลับหัวหน้าพันเก้าร้อยคน
นางเอกดวงแก้วรุ่งท่าเรือห้างจันเพชรการแสดงอีกแล้วครับท่าน
โอ้โหน้ำเพชรกล้องสดเลย
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
สองพันแล้ว บี เอ็ม มาไหมครับไม่ได้มาจ้า เด็กๆไปเรียนนะครับ เข้ามาดูแม่เต้นออกแขกมาอะไรห้าร้อยยี่สิบห้าพวงโอ้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ทีมงานของ
เพิ่มเติมให้แม่เห็นได้เลยนะครับวันนี้เอ
เพลงม้าทองคำขอ่งรามน้ำ
อเต้นแขกแบบเต็มที่เลยนะครับ
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องเพราะคุณสมานบุญจันทร์
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างๆ ใครก็ได้ปิดมาลัยน้ำใจให้แม่เห็นหน่อย
ระบบเสียงเอกลาภรัชยามูลรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
คืนที่สองแล้วนะจ๊ะ
แม่ตอวะ คนไหนสวยจ๊ะ จริงปะเนี่ย
คนเยอะมาก
ว้าว
ถ่ายไม่ได้นะครับ หน้าเวทีมาครับวันนี้ลิเกเราครบทีมครับ มีใครปิดมาอะไรไหมจ๊ะอีกเจ็ดสิบห้าพวงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยกว่าท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปิดมาลัยน้ำใจให้กับ นางเอกหัวหน้าผู้นำทีมงานได้นะครับ เจ็ดสิบห้าพวงเองนะครับ ไม่มีค่ะเก้าอี้นั่งฟรีค่ะ อ๋อหรือว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็น
เฮโอเฮเราตั้งใจกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 
คนเยอะมาก ไม่มีแรงยืนก็จะล้ม อ๋อมีจ้าครับเก้าอี้
อย่างไหนที่ไทยเป็นของต่ำเราก็นำติดไทยไว้เอ่ยปาก
เด็ก น้ำเพชร คนเยอะมากเลย
ฮิ ขอบคุณพี่ส้มครับคุณจอยออยครับพี่ส้มครับเฮเออเฮเราตั้งใจกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 เฮลโลโอเคอยากดูลิเกเร มาไวๆ เฮ้ฮัชชาเนตซุปเปอร์สามเพศปัญญามหาปฏิเสมาทองคำสอนยามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า แม่จ้า เสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากพี่น้อง
ขอบคุณโอ้ยน้ำเพชรได้ห้าร้อยกว่าพวงแล้วขอบคุณครับเอ้าเติมเติมไม่เต็มห้าร้อยห้าสิบแล้วอีกยี่สิบห้าพวงเลยของของแม่
ด้านหน้าเวที วงศาเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ของป้า ขาดอีกสี่สิบครบสองร้อย
และศาลเจ้าพ่อทุกๆพระองค์ครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้วขอบคุณคุณเจ้าคุณหน่อยไกรทองที่เป็นเจ้าภาพขอบคุณพี่น้อง
นะเติมให้ป้าหน่อยเลยของป้าขาดอีกสี่สิบพวงครบ
ที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
ออยออยออยเพื่อพูดผิดผิด
ฝากกดติดตามฝากช่วยกันแชร์ด้วย
ครูออยครูออยแหม ขอบคุณนะของแม่อีกยี่สิบห้าพวงครบห้าห้าร้อยห้าสิบ ของป้าขาดอีกสี่สิบพวงแล้ว มันมีชื่อพี่จอยด้วยไง ว้าว
และสำหรับคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานมีภาพรับรองของคุณสมานบุญจันทร์
น้ำเพชรพันเก้าร้อยคน
ระบบเสียงเอกลาภและแอนตามนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดงพนมจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วพระเอกศรรามน้องน้ำเพชรร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม
ก็ อะไรวะ
ในท้องเรื่อง
โอเค เดี๋ยวไปถอดชุดแป๊บนึงนะคะคุยกับป๊าก่อน
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยเทพปริญญามหาบัณฑิตเทพม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรขอจุมมือท่านผู้ชมมาสูงเกียรติเข้าสู่มิติการรำและการร้องมิติอันสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกมนรักผู้ก่อสร้างทีมงานนางเอกดวงแก้วนางเอกศรรามนางเอกน้ำเพชรกำกับการแสดงเสนอสนองในท้องเรื่อง
ไฟ แตกต่อ
ใครนะใครนะพี่เมย์เหรออ๋อ ขอบคุณพี่เมย์นะคะพี่เอาน้ำกับ ก๋วยเตี๋ยวมาให้ เดี๋ยววางก่อน
อ๋อ
เย้ เย้ เย้
และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนนี้ เสียงปรบมือมอบไปกับดาวร้ายพงษ์พัฒน์นะครับ เมื่อคืนไม่ได้มาลดเสียงกลางทางครับ กล่าวเขาไว้รับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที รับบทเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นางองค์พจน์
อันนี้ของพี่เท
นะพี่น้องลูกชาวขแมร
พี่เทลืมโทรศัพท์ปะเนี่ย เฮียย่าลืมโทรศัพท์ไปแล้ว
และติดตามไปด้วยดาวร้าย
อ๋อนี่มาพอดีเลย
ปริญญาตรีดาวร้ายน้องนะ
มาแล้วโอ้โห
หรือว่าเรื่องไทยลาเทนะ
ฟิลเตอร์หน้า
ก็
หน้าหวานเชียร์
น้องคนด้วยครับพอดีรับตัวร้ายนะพี่น้อง
ไม่ใช่ครับของจริง
พร้อมด้วยซิงเกิลน่ารักแค่กับเธอ น้องบอลนะจากบ้านสามบอ และน้องอันนะครับนี่ น้องชายของพระเอกน้องเล็กน้องแค่แค่คนของใจ แต่ให้อ่านคนยังไง
อ่าปากหมุดเดี๋ยวปากหมุดให้ครับ
พร้อมด้วยไอ้หนุ่มหน้าจิ้มลิ้ม น้องประกิตเนกลาภน้องโนเกีย
เป็นป่ะ ปึ้งอ่ะ
น้องนนทวัฒน์พรเทวา
โอเค ไลฟ์อยู่ครับผมไลฟ์อยู่เนี่ย แต่มันโดนปิดกั้นน่ะ
องค์จอมกษัตริย์ นักองค์พศ กับโอรส วงสุวรรณ คงเมืองหลัง ปักมั่น ให้สุขสำราญจริงแท้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอฟังลูกลูกน้อยจะเลื่อนลอยตามพ่อ
น้องมาดูบันเทิงปกติแหละไม่ดึกหรอก
ลูกเธอ เล่นหู แล้วรอก็เหมือนกับพ่อแม่ พูดถึงนางเคยรบ สู้ ออกรบพ่อตัว เคยปราบทมิฬ แบบอินทัว ไม่เคยกลัวเคยแพ้
ไม่รู้เหรอ
เคยเป็นไก่เดียวชายเดียวไม่เคย
น้าจ่าแรกกี่คนอ่ะ นิวนิว
เรื่องพอๆกันยังมาสอน